สวัสดีป้าลุงพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุงวันนี้เฮามาขนข้าวซอยลุงป้าลุงเอ้ย มาเบิ่งทีมงานมัดข้าวเฮาป้าลุง บ่าวแมน กำลังมัดข้าว
สบายดีพี่น้อง
บ่าวแมนป้าลุง ทีมงานมัดข้าวเฮา
มัดเข้าแต่เก้าเข้าอันแถวนี่นะงามพี่น้องเพราะว่ามันติดตีนบ้านแล้วน้ำงัวมันไหลลงมา
บ่าวตา
แล้วปีนี้มัน ดำแล้วเพราะว่าบุยฝนนะฝนมันแห้งเลยหญ้า
โดย
ต้นไผ่
เกี่ยวก็ยาก เกี่ยวเนี่ยบ่ได้
เฮ็ดหยังก็วังกี้นี่นะบ่
โอ้
ว่าบ่าวตา
เจ้ามันคือใหญ่กว่าข่อยได้
ถ้าคนร้ายปานนั้นนะเป็นหน้าคนนั้นแล้วเลย
บอกว่าอย่าหาเอาอย่าหาเอานะ
อื มถูกปะลุง
เนาะ
ทีมงานมัด
ก็เลย
<laughs> หนบยังกันเนาะสองคนมีความลับกันแล้วนี่เนาะ
คือเก่าคือเก่าพี่น้อง นี่พี่น้อง
คือเก่า <laughs> อันยังคือ
แต่ว่าเวลา
คือเก่าบ่
เก่านะ
เขาเกี่ยวเอานะเวลาเขาไปสีเนี่ยมันก็
บ่ คือเก่าบ่
เม็ดอันนี้มันคล้ายคือเม็ดข้าวนี่มัน
หาผู้ใหม่ซะ
มันไม่ได้ออกเลยเนาะ
เฮ้ยบ่แม่น
นี่ มันก็ปั่นเป็นคล้ายคือเม็ดข้าวมันก็ปนกับข้าว
ไปหายิงทางใหม่ซะหวะ แรงนี้ ถ้าคนบ่ตก ฝนตกก็อยากซาละไม้ได้
ไป
เขา คุณนะพวก พูนต่ออ่ะ
<laughs> ต้องเม็ดแก่เขาอยู่
จ่อยเพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวซุมื้อหั่นแหละมื้อได้เกี่ยวเพิ่นก็มาเนาะ
ค้นเขา
แล้วกูถึงอยู่บ่เนาะ
อย่าลืมฝากช่องเจโบเด้อพี่น้อง
มันบ่มีโกก
มาถึงอยู่
ฝากช่วยเบิ่งเพิ่นแหน่ช่วย
จาก
เพื่อนแล้วพูดบ่ถึง
เชียร์ช่วยดันเพิ่นแหน่เบิ่งที่ตามแนวเบิ่ง
ระยะ
มันเลิก
ช่องเพิ่นน่ะว่าเพิ่นลงคลิปอิหยังแต่ละมื้อก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นแหน่พี่น้อง
อืม
เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อ
ปานนะ
ทีมงานมัดเขาเฮาไปดูเลย สะจ้อยสิไปใช้อ่ะนะ
สำบายดีนะ สำบายดีมาก่อนจ้า
อืม จ้าสิไปใช้อันนั้นนะ ไปแล้ว
ทีมงานใหม่มาซอยพี่น้องจ๋า
สะจ้อยไปแล้วปะลุง
อย่าลืมฝากช่องเจโบนด้วยพี่น้อง ไปเบิ่งช่องเพิ่นแหน่
อืม
ช่วยเชียร์ช่วยดันเพิ่นแหน่ เพิ่นก็ยังมาน้ำหลังโมก็เลยประทันโมโมน่ะพูดไปฮอดใจแล้ว เพิ่นนะฮะก็เริ่มต้น
เบิ่งทีมงานมัดเขาเฮาดู อืม
เดี๋ยวที่สองว่ามัน
เจโบเฮาก็มาคือเก่าปะลุง
มาปีแรกก็บ่มีหญ้าจักบ่
สบายดีพี่น้อง
โดย
เจโบพี่น้อง
แม่น
ว่าคันนี้ที่สองมันยัง
มามาเกี่ยวก็ต้องมาคนเนาะ
ไม่เกี่ยวแล้วก็มาซอยคนพี่น้อง
แม่น
มาดูหลายมันหญ้าขึ้นหญ้าขึ้นหญ้าหลาย
บาตาเห็นยังอ่ะ
เขียนคลิป
เขียนคลิป
สวัสดีป้าลุงตั้งฝากไปติดตามอะไรกระแสส่องน้องอรแน่เด้อ
โดยขอบใจ
ซอยเสียสะดัน ส่องน้องอรแน่เด้อป้าลุง
โดย
ส่องน้อง หรือส่องบ่าวลุงแน่เด้อ
โดย ทีมงานคนเขาเฮาปะลุงมัดเขานะ มัดนำคนนำปะลุงเอ้ย อืม เจ้าจอยก็ถือตอกหวนอยู่ปะลุง ปุ๊สาเมลีมัดอยู่คนเดียวอยู่ปุ๊ปะลุง อืม ยังบ่แล้วบ่ บ่ ผู้หนึ่งมัดผู้หนึ่งคน ซอยกันปะลุง คนมากองไว้แล้วก็มัดบาดเดียว อืม
มือเปล่าๆใครนี่
ทีมงานมัดเขา
ให้มือไปเลย
จนเจ็บมือเลย อดเอาพี่น้องเอ้ย
โอ้ปะลุง
เอาพี่น้อง
พอน้องไข่ดาวก็มาปะลุงเลย
เทศกาลปั่นขาวนะ
อืม
ทุกป่าบูดงพี่น้อง
อยู่ที่ก็อร่อยใช่ไหมอร่อยละสี่อร่อย
ร้อยละหา
ปัญหาบ่ จอแจบ่วะ
จะแจกเนี่ยมันตัดไปแล้ว
นะ
หมวกนึกว่าข่าววันแน่พาหมวกวะ
<laughs> ลอยเลย
มันใหญ่เกิน
โอ้ย
เบิ่งบ่แม่นมัดข้าวบ่ลง
น้องหลอดได้มาฮุบไว้นั่นนี่เนาะ น้องหลอดไปใช่หรอ
ใหญ่เกิน
บัสบมันมันก็เขาเป็นอยู่
ไปบ่ละมันแรงนะ
มันเขาเป็นอยู่
ไป
คือเก่าคือเอา
คือเก่าคือเก่าพี่น้อง
คือเก่าเพิ่นน่ะสามิวอย่าลืมกลับมาเบิ่งคลิปด้วยสามิวเด้อ
เปิดเผยความลับนะให้ลุง
<laughs>
ดีนะ ขึ้นจ้าอีกเรื่อง
สามิวอย่าลืมกลับมาเบิ่งคลิปด้วยสามิวเด้อ
แน่แล้วมาเบิ่งคลิปแล้วก็เตรียมสากกระเบื้อซักเกลือนั่นเด้อ ให้โดนปะทะ ร่างกายพร้อมปะทะอะไร อยากโดนปะทะสักครั้ง
จะเยี่ยมบ่ลงพู
พร้อมได้เอาตอนนี้
อืม
น้องสะใภ้ใช่ไหมมาเขาซอย
น้องสะน้องสะใภ้จะมามัดเขาซอยลุงบ่
ใจได้ยินดี
ได้ยินดีอยู่นะ
ยินดีที่น้องไฟจะมาซอย เอาจังหมัดบ่
มัดเขาบ่เป็นเลย
เออ
ยิงนกของเศร้านี่ตกลงมาหาแล้วก็บ่เห็น
อ้าวคือ
นกกระเซวดีแต่ดำๆ
อืม ให้นี่ระยะหลายกว่าหมู่ปะลุงเอ้ย
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
โอ้
ลาบขมน้ำเข่ง
พูดนั่นทีมงานคนปะลุงโหเห็นแต่คน โอ้ฮะ
จังซี่แล้ว
อืมปะลุง
มันก็ใหญ่
ทีมงานมัดเขาปะลุง โอ้
สบายดี
โดย ว่ามีกับเคยหลา
บ่ฮู้คือกัน
ได้ยินว่า
ปั้นบ่
เฮ็ดสิขาตรงนั้นบ่ฮู้มาเอง
อืม
ปั้นได้บ่ซ้ำนี่ ใส่สอบเหยียบเลยเนาะ
แม่น
ตากก็ว่าไปปั่นก็ได้
บ่มากมันก็โอเคอยู่ได้
บ่ได้ตากเลยปลาไว้ใน
เนาะ
แต่ว่าลำมันมัน
เพราะว่าเขาแล้วมันอันนั้นแล้ว
แม่น
น้อยหนึงมันก็แห้ง
หมากมันแห้งแต่ยังแต่ลำมันบ่แห้งเนาะ
ถ้าเพื่อมันเปียกมันก็ปั้นยากแต่มัน
ถ้าลำมันบ่แห้งปั้นมันก็สิแค้นปะลุงเอ้ย
คนเราจะให้
ฝากติดตามช่องน้องออนในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยขอบใจ
ดาราน้ำมัน
เราก็ยากแล้วเพราะว่า
ได้จะคนเหรอ
ซุ่มอันนั้นเราก็เขาผ่านไปแล้วมันไปฝากมันเขาก็ขึ้นได้
อืม
เป็นหม่องฝากหม่องอยู่ พอเมตาเราก็ผ่านไปแล้ว
แม่น
มันมีอยู่สองน้ำสองใหญ่เนาะ
อืมอยู่ตรงตรงง่ายมันยากได้ ผ่านกล้องตลอดอะว่าแต่ฝากผ่านโลด
ทางเห็นทางเห็น
เวนพวกอันผ่านอยู่ในช่องใหญ่ประจำ
เนาะ
ไปตั้งซ่องมือเดียวผ่าน
แม่นว่าเจ้า
เวนมาน้องมดน้องเยี่ยม
ผ่านเรียบร้อยเนาะ
มือเดียวเป็นพันผ่านแล้วเอา
เฮาเลยยังทันได้ผ่านเฮานะ
ง่ายไปเถอะ
ตาละมือเดียวต่างมือเดียวผ่านเรียบร้อย
เจโบคือบ่มีแนวนั้นเนี่ยพี่น้อง
แม่น
เฮ็ดมาสองปีกว่าแล้วยังบ่ผ่าน คืนข้านจนเฒ่าเลย
ลงบ่เป็นบ่เป็น
ยังแต่บ่ตายพี่น้องเอ้ย ยังแต่บ่ตายข้างโคก
ผ่านแล้วเด้
สิผ่านกับบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อัน
ใกล้ได้แหละ
ผูกเราจะยังเรียกพรพี่น้อง
ใกล้สิได้ผ่านแล้ว
พี่น้อง
เด้อ
ว่าอย่างไรเนี่ยผูกเราจะเรียกพร
มาฮอดนี้ก็สมมาปากวนนะปรุงเฮาสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องออนเด้อปะลุงขอบพระคุณล่วงหน้าสบายดี